เอาละครับ กลับมาพบกับคลิปอธิบายการเล่นคลิปที่สองแบบระยะสั้นๆนะครับ ไม่เกินสามนาทีกับ ระบบ dungeon หรือระบบ mission ของ Dragon Nest Online นั่นเองนะครับ ซึ่ง Dragon Nest เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับ mission ที่สามารถตัวเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะ mission เข้า mission ห้อง mission ตามเรื่องแต่ละอย่าง ซึ่งสามารถเข้าเดี่ยวหรือปาร์ตี้ก็ได้นะ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือเรียกได้ว่าอยากจะโซโล่เดียวหรืออยากจะ tag team ไปกับปาร์ตี้เพื่อแบบหาความเร้าใจเพิ่มมากขึ้นนี่สามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยทีเดียวครับผม
ครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าระบบ dungeon เนี่ยก็จะมีค่า เอฟ พี จี หรือ เอ บี พี ที่จะใช้แตกต่างกัน ซึ่งเราเคยอธิบายไปในแฟนเพจเราเรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงก็ไปดูในแฟนเพจเราได้ และสไตล์การเล่นของเราก็จะมีการพังสิ่งก่อสร้างคือทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างสมจริง และก็เมื่อไหร่ที่เจ้า monster ตัวร้ายทั้งหลายโดน skill แตกต่างที่ตัวเรามีใส่ก็จะโดนแบบคล้ายๆกับมีท่าท่วงท่าแสดงการแสดงออกที่แตกต่างกันอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ จังหวะของ skill การเล่นแล้วก็บอสแต่ละตัวโดยเฉพาะบอสตัวสุดท้ายของแต่ละ mission เนี่ยมีความแตกต่างกันออกไปนะฮะเราต้องรับมือกับ skill การโจมตีหลายรูปแบบของบอสนะครับและเราไม่ได้มีแค่ mission สำหรับ Dragon Nest นะครับยังมีระบบ Nest Mission หรือว่าระบบบอสนั่นเองครับคือเป็นบอสใหญ่ของแต่ละเนื้อเรื่องนั่นเองนะฮะ คือต้องบอกว่าบอสแต่ละตัวก็จะมีบาปแตกต่างกันไปนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ Dragon Nest Online เนี่ยต้องค่อนข้างอาศัยเรียกว่าไงอะ sense ของผู้เล่นค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมเพราะว่าช่วงหนึ่งครับ
เรียกได้ว่าต้องอาศัย อ่าเรียกได้ว่าก็ต้องอาศัย sense และ tactic ส่วนตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเล่นเกมในนี้นะเพราะว่าเนื่องจากเอ่อการโจมตีแต่ละท่วงท่าของ monster นั้นเรียกได้ว่าอ่ะนอกจากที่จะมีจำนวนเยอะแล้วบางทีวงกว้างของการโจมตีนั้นค่อนข้างสูงด้วยทีเดียวครับ
ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของ Dragon Nest เลยก็คือระบบเนื้อเรื่องที่หลายคนค่อนข้างจะจับตามองนะครับ เหมือนเราเล่นเกมออฟไลน์ยังไงอย่างนั้นเลยเนาะ ก็คือจะมี
อ่าใช่เลย
เนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครแล้วก็เราแบบเมืองหรือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เราผ่าน quest ผ่านไปแล้วก็เรามีระบบ cinema หรือแบบเนื้อเรื่องแบบ cutscene ด้วยนะฮะก็เรียกได้ว่าเหมือนเราเล่นเกมออฟไลน์กันเลยนะครับเกมคุณภาพนั้นเลยนะฮะยังไงก็
ใช่ครับแล้วมันทำมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่น่าเบื่อด้วยเหมือนเราดูหนังไปด้วยในตัวเลยทีเดียว
ครับอย่างนี้ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ยังไงเราจะมีคลิปหน้าอีกมาเยอะๆนะครับ ซึ่งอาจจะมีเวลาไม่มากเพราะคลิปเวลาค่อนข้างสั้นยังไงเดี๋ยวเรามาจัดเต็มอีกทีหนึ่งครับ